ไถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร้านแมมมอสช็อปบริการดีโดนใจไม่ว่าจะเป็นขายไก่ตัน Blox Fruits หรือจะเป็น เก้าสิบเก้า วันเกมฟุตบอลก็ยังมีต้องนี่เลยร้านแมมมอสช็อปเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเกลือ the fuck แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจเขาด้วยเขามีแจกของไก่ตันเพียบเลยนะท่านผู้ชมใครที่อยากจะซื้อร้านถูกๆดีๆเนี่ยก็ต้องร้านแมมมอสช็อปเลยนะท่านผู้ชม
แม่หมดยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ โอ วี เราเลือกเอเอเจนต์ของท่าน
มาดิ
ฮายาเตะเลยเฮ้ย กีตาร์โขน พิษเยี่ยมสุดนะเฮ้ยเฮ้ยปาดปาดใจเฮ้ยแดด
First blood.
เฮ้ยล้ำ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 
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยพี่เจโตโร่พี่เจโตโร่เป็นนาคอส เฮ้ยพี่เจนาคอส อืมนี่ไง เจดาเฮ้ย
เชงโชงชง
ได้เดี๋ยวมาลงหลังได้
ชง
ยังสุดนะได้พี่เล่นเอลสูเลยทั้งนั้นน่ะ
เชงชงเชงชงมาดิโอ้ย
จับเอลสูจับเอลสูจับเอลสูเฮ้ยเชี่ยใครมันยิงหลังพี่วะ
ฟ้า แวว
พีทเอาดิพีทเอาดิ
อ้า
ใครมันซ่อนอยู่ในพุ่ม
วิจ้ามาดิมาดิตานิดนะ
ดิดออกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาดิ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 
สันนิดสันนิด
เจพี่แจนจัดเจเจเจพี่แจ
มาดิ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 
อติเอ้ย
เจพี่แจนจัด
มาดิ
เจเจพี่แจนจัดขึ้นมาดีขึ้นมาไม่หนี
เอาตาย
ขึ้นมาอยู่
อ่ะ
ได้ฟาเรนติโนล้ำ ฟาเรนติโนล้ำไปดอก
เฮ้ยเหี้ยไหมครับโหดจัด
เฮ้ยหลบก่อน
แต่
ระวังระวัง
อาจจะดูหนังหนีไป
ไปดอก เรียบร้อยโดนหนีโดนหนีลำเก็บดอกลำ
เกิดใหม่เกิดใหม่
เก็บดอกลำ ปล่อยดอกว้ายใจคอย โอ้ยติมี่ติมี่ติมี่
โป้ง
สาม
ไปดอก ลำ ลำ เอาเอาไปไหนไปไหนไปดอก
โป้
โอ้
ง
ย ลำไปดอกลำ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 ดึงได้ยิงเดายิงไว้
ก็ทำอะไรวะก็ทำอะไร
ดังช้างเงอ
ก็ทำอะไร
ลิงซาเพอ
ก็ทำอะไร
ไล่เดาช่องโย อะไรมา เรียบร้อยได้อืมอ้าวได้ได้ไวโอเลต นี่ไง
Double kill.
กูแตกไอ้เหี้ย
โดนฟอเรนติโน่ลำดิอ้าวฟอเรนเหรอแอบพุ่มก่อน
มัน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 พุ่มมันมีรถจอด
ซุ่มพุ่มก่อนเอ้ยพีทพีทดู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  มึงฟาร์มป่าเหรอฟาร์มป่าไม่ดูหลังฟอเรนติโน่ลำเอาทะลุเอา
เอ้าปิดสวย
เรียบร้อยทะลุป่าเอา
Emotional damage.
โอ้ยเล็กเตอร์จะมางัดฉันเหรอ นี่ไงไปดอก
เชียงโฉงช่างยี่เชียงหยาเชียงโย
ลำ ลำ
เชียงโฉงช่างยี่เชียงหยาเชียงโยเชียงโฉงช่างยี่เชียงหยา
ลำไปดอกลำ ลำ เฮ้ยจะตาย
เชียง
ไอ้เล็กเตอร์จะลงพี่
เชียงโยช่างยี่เชียงหยาเชียงโยเชียงโยช่างยี่เชียงหยาเชียงโยเออแม่เราไม่อยู่ดีอ่ะช่วยแม่ละเชียงโยช่างยี่เชียงหยาเชียงโยเชียงโยช่างยี่เชียงโยช่างยี่
ไปเล่นแล้วนะ แล้วปล่อยแล้วแล้ว ดูแลดิดูแลดิ
ที่นี่ไม่
โอ้
เพื่ออะไรพี่ มามา
เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยยิงระเบิดตัวเองบ้าปะวะแหละมึงบ้าปะเนี่ย
เยี่ยงโจชางยี่เยี่ยงหยอเยี่ยงโย
ฟาร์มก่อนฟาร์ม เก็บเงินไป ไป อืมฮาวเหรอฮาวเหรอเฮ้ยชี้อะไรอ่ะย้ำย้ำย้ำไวเลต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 ยิงรัวๆยิงรัวๆ อ๋อ ไอ้เหี้ยใครมันยิงสไนซูมใส่พี่วะ
ยิงโคตรไกลอ่ะ
ได้
แต่อีกฝั่งเราอีกฝั่งอ่ะ
มึงเอากูเหรอไอ้แลดมึงเอากูเหรอ โป้งเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไงก่อนเลย มึงก่อนเลยฟอร์เรนฟอร์เรนเอ้า ได้กิวเดอร์ต้องแก้ทางนะกิวเดอร์ต้องแก้ทางนะกิวเดอร์
ดีใจจัด
กิวเดอร์พี่มานะนี่ไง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  โดนรัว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 โดนน้ำเม็ดรัวซื้อก่อนซื้อของก่อน ได้ซื้อของก่อน ซื้อเกาะซื้อเกาะไม่ได้แม่ตังค์ไม่พอ เอาโดนระเบิดตายโอ้โห สลิมมันสลิมเว้ยสลิมมา ไปพี่มีรองเท้าละไปเราไปหาล่าคนดีกว่าผู้ชม อุ้ยตายเลยทีเดียวตายเลย อุ้ยใครมันบ้าเอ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 าเจอเจอเจอ
ไอ้
เจอ
ติ
ตีรัวตีรัวเรียบร้อย
ได้ได้ได้
ฟาร์มในทุกจมนี้ต้องฟาร์มก่อนเลยเฮ้ยใครมันทำบ้าเลยวะ เงิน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 เดี๋ยวซื้อดาบแดงเลยเอาตาย
ระเบิดพี่ตาย
ไปแล้วพิกเกอร์ค้ำเกาะพิกเกอร์ค้ำเกาะไถ พิกเกอร์ค้ำเกาะไถ
ไถดิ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 
ไถบ้าเลยต้องระเบิดบ้าเหรอ ไถ ไถ ไถ
คุณหมอ
โดนระเบิดตัวเองตายบ้าเกจัดไถรัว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 โดน damage รัวโดน damage รัวโดนไถโดนไถ ไปไหนไปไหน
ลุกลุก
ไปไหน จุกเหรอจุกเหรอจุกเหรอ ไถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาของวิ่งยัง
ลำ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 พุ่งสองทีลำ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 พุ่งอีกทีนึงลำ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 พุ่งอีกทีนึงลำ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 อันติ อันติอันติอันติอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ผิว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  ไหลไหล ลำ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 
อ่ำบ้าเลยตัวเองจะแตกแล้ว
พุ่งไหลไหล หายเตะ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 
มาดิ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 
หายเตะ
ต่อ ระเบิด
ลำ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 
ระเบิดอาร์พีจี แล้วจะไม่ได้ตายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเฮียซูเปอร์แมนแม่งหมดจัด อันตี ลัน
พี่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 ก่อนมาพี่ก่อนมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
โอ้ย โอ้ยพี่เอาสุดอะพี่ถ่ายหมดอะ ได้เวลาถ่ายแล้วได้เวลาถ่ายแล้ว เอ้ยเอาเอา
ตบกูทำไมอ่ะ
ได้
เอาดิก็มาดิก็กด skill อย่างเงี้ยเอาดิเอาดิ
เอ้ยเอ้ยเอาเอาอุ้ย ว้าวบ้าอะไรอ่ะ
งัดงัดงัด
แรงจัด
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โดนงัดเฉย
งัดงัด
เฮ้ยเฮ้ย
งัดงัด
งัด อะไรวะ โดนงัดอย่างเดียวเลยอ่ะงัดดิงัดดิ ดับแดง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 เฮ้ยเอาเอาเอา
แต่แดงทำอะไรไม่ได้หรอก งัด
งัดโอ้อะไรวะ นี่ไงงัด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 
อยากเก่งใช่ไหม
งัดงัดงัด
แปะเรียบร้อยเรียบร้อย โดนแปะ
มาดิเข้ามาดิ
หลอกล่าแปะ
โอ้ย
เรียบร้อย
งัดงัดอ้า
แปะเรียบร้อย
เย
มึงอะไรไอ้ควาย
้
ออกไป
โอ้ย
ล้าน
ชิวดิชิวดิ
ล้าน เอาสุดตามแมวสุดตามแมวสุดตามแมวสุด
ชิว
ดับแดงเลยเอาดับเอาดับแดงล่าเอาดับแดงล่า
งัด งัดงัดงัด
เอาดับแดงล่าเรียบร้อยดับแดงล่าเจอดับแดงเป็นไงล่ะเอลสู
งัดอ้า
อย่าทำฉันเอลสูเอลสูอย่าทำฉัน
ป้อง ไอ้ไม่ตายได้ไงวะไอ้เย้
พี่ชีพตัวเอง
เย้
รีตัวดีกว่าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว มีอะไรยังไม่เล่นวะนี่เชี่ยลุก
นี่ฮายาเตะ
เอาแล้วเอาตายเลยบ้าอะไรวะ
แล้วก็ตังระเบิดไปดิ ใครไม่ออกมาตายอีกแล้ว
นี่ไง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 ลุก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  ไปไหนไปไหนไฮยาเตะไปไหนจ๊ะ
โดนกับดักระเบิด
ลอยลำระบำชาวเกาะอ่า
เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยเชี่ยลุกอย่างแรง
อ่า
ลุกโคตรแรง
อ่า
โป้งอาด อาด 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 อาด
ลอยลำระบำชาวเกาะทุ่ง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 
อาดเอ้ยเอ้ยเอ้ย อาดนี่โดนลุกโดนลุกล้วงล้วง ใครมันยิงเอลสูใส่พี่วะไอ้เหี้ยมันเป็นบ้าอะไรไม่ได้แต่เอลสูเล่นเอลสูแม่งเลยไม่แต่ว่าเล่นเอลสูไอ้เหี้ยเอ้ย จะหนีไปไหน ตายเอลสู เฮ้ยซานตาคลอส อ่ะมึงโดนระเบิดกูนะ
Onslaught.
อืมมาดิ มึงมาดิเดี๋ยวเอลสูยิง
Bloodbath.
มือพลอันดับหนึ่ง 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 มือพลอันดับหนึ่ง
Dominating.
เย้ยจริงอย่างยากอ่ะ
โบ้ง กิวหมอยไอ้ดูกิวหมอยนะตัวพิษไอ้ดูกิวหมอยพิษ ไอ้ดูกิวหมอยไอ้ดูกิวหมอยเดินเข้ามาดูดูพิษไอ้ดู ได้เอาของละมาแล้ว อันติ
หายตัว
นี่จะรู้มั้ยล่ะเรียบร้อยมาแล้วไงพอจะรู้ตัวก็มาแล้วเรียบร้อยโบ้งวงลวงโดนวงของลวง
Legendary.
อูของลวง โดนสุดอูของมาพี่ว่าอูของมันเหมาะกับตัวพี่ละพิษดูนะเดี๋ยวพี่ไปล้วงพวกเอลสูพวกเบียวๆอ่ะพี่
อือ
หายตัว
ดูพี่ดูพี่ดู ดูเอลสูเบียวๆเนี่ยนี่นี่ โป้ง ตาย
Executed.
มันตายละพี่พี่รู้จากทรงมันก็ตายอยู่ดีอ่ะไม่น่ารอด
เฮ้ย เวอร์จัง
ตามมันตามมัน
You suck!
เชี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้เราไม่ความเจ้า
ป้องป้อง
ไอ้ ไอ้
ทุบติดผีทุบทุบติดขี้ทุบทุบทุบติดขี้
เหี้ย
ป้องป้องเฮ้ย เฮ้ยเหล็กติดไอ้เหี้ยเกมเหี้ยจัดเหล็กแม่งติดหินน้อง